พวกเธอคิดถึงอะไรหวานๆใช่ไหมงั้นรสชาติของ challenge ครั้งนี้จะต้องถูกใจพวกเธอแน่ๆเราจะมาหาคำตอบด้วยกันว่าช็อกโกแลตจะเข้ากับจานไหนมากที่สุด ฉันพร้อมที่จะเริ่มแล้วไม่ว่ากันนะมีอา นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆเสียใจด้วยนะซูซี่ ฉันไม่ชอบกินเผ็ด มันทำให้ท้องไส้ฉันปั่นป่วนหยุดหัวเราะเลยนะมีอาดูของเธอสิ ช็อกโกแลตคินเดอร์
Yummy.
โชคดีสุดๆฉันชอบช็อกโกแลตในความคิดของฉันในโลกนี้ไม่มีอะไรอร่อยไปกว่านี้แล้ว ซูซี่หุบปากหน่อยและถอยไปห่างๆด้วย แล้วฉันจะทำยังไงดีฉันไม่อยากกินพริกนี่ บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้และมันทำให้อร่อยขึ้นด้วย เดี๋ยวฉันจะลองดู เดี๋ยวก่อนสิฉันจะไม่ได้รีบไปไหนนี่และฉันก็มีความคิดที่ดีแล้วเธอกำลังทำอะไรน่ะเธอแค่เลียช็อกโกแลตไม่ได้นะเธอต้องกินมันทั้งหมด รู้อยู่แล้วว่าเธอจะไม่ปล่อยให้ฉันทำก็ได้มันดูกันฉันเอาอยู่แถมยังไม่เหงื่อออกด้วย เอาไม่นะมันกำลังมีไฟปะทุอยู่ในตัวฉัน ดูเหมือนว่าฉันต้องใช้ที่ป้องกันดีๆฉันเก็บมันไว้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วช่วยฉันด้วย เออเธอพ่นไฟไปทางอื่นได้ไหมซูซี่ โทษทีฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันต้องการดื่มอะไรก็ได้ เฮ้อดีขึ้นเยอะเลย ค่อยโล่งหน่อย มันจบแล้วเหรอ ฉันดีใจด้วยนะ เธอหัวเราะทำไมซูซี่ หน้าเธอมีเขม่าวควันไง หวังว่ามันออกแล้วนะ ไม่ไม่จริง ช็อกโกแลตไข่ของฉันละลายหมดแล้ว มันเป็นอุบัติเหตุนะจริงๆนะ ช่างเถอะมันช่วยไม่ได้นี่นะ ว้าวมีของขวัญอยู่ข้างใน เยี่ยม ดูสิมันมีคินเดอร์อีกอันอยู่ข้างในด้วยเจ๋ง นี่สิโชคดีเราต้องเอาที่ห่อออกก่อนเดี๋ยวนี้ ดูดิดีขึ้นเยอะเลย พอเอาที่ห่อออกตอนนี้ฉันก็จะกินมัน ฉันจะจุ่มไข่ในช็อกโกแลตให้ชุ่ม แบ่งให้ฉันด้วย อย่าแม้แต่จะฝันซูซี่เธอทำลายไข่อันแรกไปแล้วเธอจะไม่ได้กินหรอก ยายตะกละ จานใหม่เยี่ยมเลยมาเปิดพร้อมกันเถอะ ดูสิมันคือ Pop It ดูดีมากเลย ฉันอยากจับมันเป็นคนแรก แปลกจังปุ่มมันกดไม่ได้ฉันไม่เข้าใจเลยมันพังแล้วเหรอ ฉันก็ไม่รู้ ลองดูมันใกล้ๆสิ โอ้ไม่นะฉันเจาะมันทะลุเลย ตอนนี้มันมีรูด้วย ทุกอย่างมันแปลกมาก แต่ Pop It ของฉันมันกลิ่นน่ากินจัง
Oh.
มาลองชิมกันว้าวมันคือเยลลี่ เยี่ยมเซอร์ไพรส์สุดๆแน่นอนว่าของฉันก็ต้องกินได้แต่เดี๋ยวก่อนไม่ได้อะฉันกัดมันไม่ได้มันเหนียวมากฟันฉันจะหักแล้วอ๋อมันเจ็บมาก มันตีหน้าฉันด้วย ครั้งต่อไปเธอไม่ควรหยิบทุกสิ่งเข้าปากนะ โทษทีแต่ฉันไม่มีเวลาให้เรื่องสาระของเธอแล้วถึงเวลากินแล้ว ใช่ ช็อกโกแลตยิ่งทำให้มันอร่อยขึ้นอีก อร่อยสุดๆเลย ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ให้ฉันชิมบ้างสิมีอา อย่างน้อยก็แบ่งให้ฉันชิ้นเล็กๆนะ ไม่ ฉันรู้อยู่แล้ว งั้นฉันจะนั่งเล่นมันก็ได้ หยุดก่อน ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว ฉันจะลองใส่ช็อกโกแลตลงใน Pop It ฉันมั่นใจว่ามันต้องอร่อยแน่ๆ นี่เธอกำลังไปไหนนะซูซี่ ฉันต้องเอามันไปแช่ในตู้เย็น ช็อกโกแลตจะได้แข็งตัวแค่นี้ และตอนนี้ฉันก็ต้องรอแป๊บหนึ่ง โอ้ฉันว่ามันแข็งแล้ว เอามันออกมาได้ ว้าว ช็อกโกแลตแข็งแล้ว ฉันจะได้ลองมันแล้ว เธอไปไหนมานะซูซี่ เดี๋ยวเธอก็เข้าใจทุกอย่าง ฉันใส่ช็อกโกแลตใน Pop It ของฉัน เอามันไปแช่เย็น ดูสิว่ามันเป็นอะไรออกมา
Yummy.
เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอสามารถเพิ่มช็อกโกแลตได้อีก งั้นก็ถึงเวลาลองแล้ว อ่ะ นี่มันดีมากเลย ช็อกโกแลตละลายในปาก
Mmm.
What?
ฉันไม่สงสัยเลย มันต้องอร่อยสุดๆแน่ เธอจะให้ฉันลองบ้างไหม รู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ให้อีจอมตะกะ
Oh.
แต่ก็ช่างเถอะเดี๋ยวฉันหาทางเอง Pop It ของซูซี่เป็นของฉันแล้ว โอ้รู้สึกดีจัง อยากกดอีก อีกรอบ อีกรอบ มันติดมากเลย เนี่ยมันทำตามใจของตัวเอง จริงๆ แล้วเอาของคนอื่นไปมันไม่ดีนะ เธอไม่ต้องใช้ Pop It หรอก เอามาให้ฉัน เอามาให้ฉัน เธอทำอะไรลงไปนะมีอา เราทำมันขาดแล้ว ซูซี่อยู่ไหน เธอเป็นอะไรไหม แต่ Pop It มันพังหมดแล้วอะเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลย มันเป็นความผิดของเธอโอ้เหลือครึ่งหนึ่งก็ยังสนุกได้ บางทีเธอจะพูดถูก มันยังใช้ได้ เยี่ยม ฉันรอต่อไปไม่ไหวที่จะเปิดมันแล้ว งั้นก็เปิดเลยซูซี่ ข้าวโพดเหรอ
What?
บางทีเธออาจจะโชคดีกว่าก็ได้ มาดูกันเถอะ
Okay.
ไอศครีมแท่ง
Mmm, yummy.
เธอพูดถูก ทำไมฉันถึงไม่โชคดีบ้าง ฉันอยากได้แบบเธอ ฉันแบ่งให้ได้นะ ขอบคุณ เอ่อ เธอทำอะไรนะมีอา มันไม่ตลกเลย แต่ในความคิดฉันมันตลกสุดๆ ฉันก็แค่อยากทำอะไรสนุกๆนะ
Wow.
โอ้ว้าว นี่มันอร่อยมาก มันเข้ากันกับช็อกโกแลตสุดๆ นี่แหละสิ่งที่เรียกว่าไอติม ฉันหวังว่าฉันจะได้กินบ้าง ฉันว่าฉันบอกไปแล้วนะ ฉันจะกินได้โดยไม่ต้องให้เธอช่วย อืม อร่อยจัง ฉันว่าฉันไปสอนให้กินไอติมเคลือบช็อกโกแลตได้เลย ฉันว่าฉันทำได้ดีกว่าเธอแน่นอน อร่อย เธอไม่คิดว่าในนี้มันหนาเกินไปเหรอ
What?
ฉันขยับไม่ได้อะนี่เกิดอะไรขึ้นกับเธอมีอา แปลกจัง ไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลย โอ้เธอแข็งไปแล้ว งั้นก็เยี่ยมไปเลย ในที่สุดฉันก็ได้ลองไอศครีมแล้ว จะไม่มีใครหยุดฉันได้ด้วย และมันออกมาเยี่ยมมากเลย เชื่อฉันเถอะมีอาฉันจัดการไอศครีมได้ดีๆพอๆกับเธอ
Mmm.
เธอเอาของฉันไป ฉันคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเธอพูดอะไรบางอย่างหรือเปล่านะโทษทีฉันไม่ได้ยินเลยเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะทำให้เธออุ่นขึ้นฉันมั่นใจว่าที่เผาจะช่วยเธอได้ เป็นไงบ้างมีอารู้สึกดีขึ้นไหม โอ้ฉันขยับได้อีกครั้งแล้วก็ยังชั่วขอบคุณนะซูซี่ เธอช่วยฉันไว้เอาไม่นะไอศครีมของฉันเธอกินมัน เอ่อคิดว่ามันเป็นรางวัลให้ฉันละกัน อ๋อเหรองั้นเธอกินข้าวโพดนั่นได้ละกัน อ๋อบางทีช็อกโกแลตอาจจะทำให้มันอร่อยก็ได้ เดี๋ยวมาดูกัน ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เออมันไม่อร่อยเลย มันไม่เข้ากันสุดๆเธอกำลังทำอะไรนะซูซี่ฉันจำได้ว่าเราสามารถทำอย่างอื่นได้จากข้าวโพด เพื่อที่จะทำมันฉันต้องการเม็ดข้าวโพดส่วนที่เหลือก็โยนทิ้งไปเลย
Oh.
แล้วทำไมเธอต้องใช้กระทะด้วย เธอยังคิดไม่ออกอีกเหรอฉันกำลังจะทำป๊อปคอร์น วิธีทำก็แค่อุ่นเม็ดข้าวโพดให้สุก โอ้มันบินว่อนไปเลยฉันไม่คาดไว้เลยแล้วก็เสร็จแล้ว เจ๋งสุดๆนี่เป็นความคิดที่ดีมาก ฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอต้องชอบฉันชอบข้าวโพดในรูปแบบนี้มากกว่า ยังขาดไปก็แค่ช็อกโกแลต แต่ฉันจะแก้ไขมันเดี๋ยวนี้ สวยงามมาก ช็อกโกแลตมันลงตัวสุดๆและตอนนี้จานของฉันก็พร้อมแล้ว เอาล่ะรสชาติของมันสุดจะบรรยายเลย ฉันอยากกินเพิ่มเพิ่มอีก ซูซี่จำได้ไหมว่าเราเป็นเพื่อนรักกันน่ะ
Hmm.
งั้นฉันก็จะแบ่งให้เธอด้วยใช่ไหมล่ะก็ได้ งั้นรับไปนะ แต่เธอยังไม่ลงปากของฉันเลยแรงดีๆสิฉันรับไม่ได้เลย โทษทีสายตาฉันไม่ค่อยดีน่ะ เธอไม่แม้แต่พยายามด้วยซ้ำฉันเหนื่อยแล้วโทษที เอาป๊อปคอร์นมาให้ฉันฉันจะกินมันเองโดยไม่ต้องช่วย จริงๆมันเป็นของฉันนะ โอ้ยเธอทำมันหกแล้ว รีบรับมันด้วยปากเร็วเข้าสนุกจัง ไม่ยุติธรรมเลย ฉันว่ามันยุติธรรมดีออกป๊อปคอร์นสำหรับฉันและถังสำหรับเธอ ของอร่อยครั้งใหม่เยี่ยมครั้งนี้ฉันเป็นคนแรก ว้าวโค้ก ชัดเลยเธอโชคดีอีกแล้ว
Hmm.
สงสัยจังว่าเธอได้อะไรบรอกโคลี่เหรอ ไม่เอาฉันอยากได้โค้ก ขี้แพ้กินสิ หยุดล้อได้แล้วนะมีอา อะไรฉันไม่ได้ล้อสักหน่อยฉันก็แค่มีความสุขกับความสำเร็จของฉันและกำลังจินตนาการว่าฉันกำลังดื่มช็อกโกแลตกับโค้ก ไม่เสียเวลาดีกว่า โอ้ใช่เลยฉันรอไม่ไหวแล้ว เป็นรสชาติของความสดชื่นสุดๆเยี่ยมตอนนี้ก็ถึงเวลาดื่มมันกับช็อกโกแลต เอาล่ะมาดูกัน เยี่ยมน้ำเต็มขวดเลย เอ๊ะทำไมมันไม่ออกมาล่ะดูเหมือนมันเข้มข้นเกินไปไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะลองบีบมันออกมาฉันมีแรงพอสำหรับเรื่องนี้ เอ๊ะนี่มันอะไรกันฉันเล็งพลาดแล้วมันไม่ได้เข้าปากฉันหน้าฉันเลอะเทอะไปหมดเลย ซุ่มซ่ามจริงๆนะเธอ มันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนั่นแหละ โอ้อร่อยจังฉันพร้อมจะกินจนหยดสุดท้ายเลย ว้าวดูเหมือนมันอร่อยมากจริงๆแบ่งฉันบ้างสิ ไม่เธอก็มีบรอกโคลี่ยังไงล่ะกินสิ ขอบคุณที่ซ้ำเติมนะฉันจะไม่ลืมเลย เหม็นเขียวสุดๆต้องใส่ช็อกโกแลตเยอะๆโดยด่วนถึงจะเอากลิ่นเหม็นออกไปได้ อืมในสถานการณ์แบบนี้มันไม่ช่วยสักนิดเลยน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่แนะนำให้ใครกินมันเลย อย่าบังคับให้ฉันต้องใจร้ายเธอต้องกินมันให้หมด ถ้าเธอยืนยันแบบนั้นก็ได้ แต่เชื่อฉันเถอะมันออกมาไม่ดีแน่ๆแม่จ๋าหนูกลัวที่จะเอามันเข้าปากฉันต้องทำมันเร็วๆทำอย่างนี้ฉันถึงจะไม่ได้รับรสชาติของมัน ไม่ฉันยังได้รับรสชาติของมันอยู่ดีมันยังเหลืออยู่อีกเยอะเลยต้องรีบกินแล้วมันจะได้จบสักที เอาจริงๆฉันรู้สึกเห็นใจซูซี่นิดหน่อยนะ แต่นั่นก็ไม่ช่วยหยุดให้เธอบังคับฉันให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ มันเป็นกฎต่างหากหยุดคร่ำครวญได้แล้ว หมดสักทีนั่นคือชิ้นสุดท้ายแล้วเธอพอใจหรือยัง ว้าวเธอมีพุงเหมือนฮิปโปเลย เอาไม่นะมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น หยุดนะซูซี่ เธอทำให้อากาศเป็นพิษ อ๋อโทษทีว้าวสวยจังฉันชอบที่นี่ และนี่คือน้ำพุช็อกโกแลต พวกเธอพร้อมที่จะสู้เพื่อมันไหมฉันขอเตือนพวกเธอว่ามันจะไม่ง่าย พวกเธอต้องเอามือไขว้หลังแบบนี้ ดีมากเริ่มได้ดีฉันจะจับเวลาและโชคดีนะทุกคน ก่อนอื่นต้องหยิบสีขึ้นมา มันไม่ง่ายอย่างที่ฉันคิดเลย แต่ฉันทำได้ตอนนี้ก็เริ่มสาดได้ เธอนี่อ่อนจังเราเริ่มกันตั้งนานแล้ว ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะตามพวกเธอให้ทัน ฉันว่าฉันวาดได้ดีเลย มันดูกันว่ามีอาวาดไปถึงไหนแล้ว ตัวฐานพร้อมแล้วแต่ฉันไม่ชอบมันเลย มันดูแปลกๆฮะฉันมีความคิดที่ดีแล้วฉันรู้แล้วว่าต้องวาดยังไงให้สวยๆฉันต้องใช้ปากกาเมจิก พวกเธอเห็น skill การเปิดฝาของฉันไหม ความคิดดีนี่มีอาถ้าแบบนี้เธออาจจะชนะฉันได้ เกิดอะไรขึ้นทำไมเจนนิเฟอร์ล้มลงไป ฉันก็แค่อยากเปิดฝาปากกาเมจิกของฉัน กันนะมีอาล้ำหน้าฉันไปอีกขั้นแล้ว เธอกำลังวาดน้ำพุสวยๆฉันจะทำยังไงดี ขนนกธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยได้ เอาไม่นะฉันกำลังจะจาม
Oh no!
ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับรูปของฉัน มันเต็มไปด้วยสี เจนนิเฟอร์เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เคทเธอกำลังหัวเราะอะไรยะ เอานี่ไป มีอาทำไมเธอถึงพ่นสีใส่ฉันน่ะ นี่มันตลกสุดๆ แต่ถ้าพ่นใส่งานของเธอยิ่งสนุกขึ้นไปอีก เจนนิเฟอร์เธอมองอะไรน่ะ เธอก็อยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหม
What?
ฮ่าน่าจะถึงเวลาแล้ว ใช่ โชคดีไป
Hmm.
งั้นมาดูกันว่าพวกเธอวาดอะไร มีอาทำภาพของหนูพัง ฉันรู้ว่าครูต้องไม่ชอบแน่ๆ ฉันว่างานของฉันก็ไม่ได้รอดเท่าไหร่ ทั้งหมดเป็นเพราะเจนนิเฟอร์ สาวๆ พวกเธอทำให้ฉันผิดหวัง มันแย่มาก ฉันมั่นใจว่าครูต้องชอบงานของฉัน
Hmm.
เอาจริงๆ ไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเท่าไหร่ เอาล่ะเจนนิเฟอร์ เธอชนะ เอาน้ำพุไปเลย เยี่ยม รางวัลใหญ่เลย อิจฉาไปเถอะพวกเธอ ฉันอยากลองน้ำพุช็อกโกแลตมานานแล้ว และตอนนี้ฝันก็เป็นจริง
Oh my god.
เราไม่ควรนั่งดูเฉยๆนะ ต้องขโมยช็อกโกแลตจากเธอ เร็วเข้าก่อนที่เธอจะกินมันหมดซะก่อน ความคิดบรรเจิดมากมีอา อร่อย เอ๊ะ แล้วช็อกโกแลตหายไปไหนหมด เราช่วยเธอกินน่ะสิ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันขอเสนอรางวัลถัดไป น่ารักใช่ไหมะ โอ้ใช่เจ้าหมาน้อย มานี่มาบัดดี้ โอ้ว้าว นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆ เราต้องวาดรูปอึเหรอ มีอา เธอฉลาดมาก เก่งมาก
Okay.
ใช่ ดูเหมือนจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่ ฉันไม่อยากวาดมันเลย แต่ฉันจะพยายามดูก็ไม่มีทางเลือกนี่ อีกอย่างฉันว่ามันง่ายมาก ก็นะ
Hmm.
ฉันกำลังตามหลัง ฉันต้องใช้หัวหน่อยแล้ว ฉันว่าวาดด้วยเท้าเป็นความคิดที่ดีกว่าการวาดด้วยมือ กลิ่นเน่ามาจากไหนน่ะ อีมีอา เยี่ยม ฉันกำจัดคู่แข่งไปได้แล้วหนึ่งคน ตอนนี้ก็เริ่มวาดรูปได้ นี่คือโอกาสที่ฉันจะเอาชนะเพิ่มขึ้นอีกทุกนาที แต่แค่เพิ่มความพยายามลงไปนิดหน่อย เออมีอาเริ่มวาดไปไกลแล้ว แต่ฉันยังหยิบสีขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เย้ หยิบได้สักที ฉันใกล้ชัยชนะเข้าไปทุกที อ๋อ ฉันทำมันหลุด มันอยู่ไหนนะ ฉันอยากได้อันนี้ ช่างเถอะ งั้นฉันเลือกสีอื่นก็ได้ โอ้ยหยิบไม่ได้สักที อะไรกันเนี่ย มีอาเกือบจะเสร็จแล้ว เวลาหมดแล้ว หยุด งานของพวกเธออยู่ที่ไหนกัน อ๋อไม่นะ ฉันยังวาดไม่ถึงไหนเลย ส่วนฉันวาดเสร็จแล้ว บางทีคุณอาจจะไม่ชอบมัน ดูธรรมดาธรรมดามาดูกันว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้าง ฉันพยายามหนักมาก ฉันเห็นแล้วดีมากมีอา นี่มันกี่โมงแล้วนะ เหมือนฉันจะนอนมากเกินไป ถึงเวลาแล้วเหรอ เอาล่ะครูเห็นงานของทุกคนแล้ว และเคทแพ้ โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เป็นเพราะมีอา แล้วฉันจะกินอืดได้ยังไงกัน
Oh my god.
เย้น่าเสียเอียนสุดๆ ฉันไม่อยากกินเลย
Wait a minute.
โอ้หวานจัง นี่มันช็อกโกแลต ให้ฉันกินทั้งวันทั้งคืนก็ยังได้ อร่อย เออจะทำอะไรนะ พอได้แล้ว เธอไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยขนาดไหน ฉันรู้สึกจะอ้วก หันหน้าหนีดีกว่า บางทีเธออาจจะอยากลองก็ได้ ตามใจ และนี่คือเจ้าตัวน่ารักอีกตัว ขนปุยน่ารักจัง นั่งลงเจ้าตัวน้อย เราคงต้องรออีกหน่อย ให้สาวๆได้เริ่มทำงานกัน และก็นะ พวกเขาต้องวาดลงบนหน้าของตัวเอง เริ่มได้ เจ้าขนปุยเป็นของฉัน เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้เราเกิดมาคู่กัน ฉันว่าแต่งหน้าเหมือนแมวต้องเข้ากับฉันสุดๆ
Okay.
สีขาวไม่มีประโยชน์เลย ใช้สีน้ำเงินดีกว่า เห็นไหมสดใสสุดๆเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็แต่งตา เธอทำได้ดีมาก ฉันหวังว่ามันจะเข้ากับฉันเหมือนกัน พวกเธอไม่มีโอกาสชนะหรอก ดูนี่ซะก่อน ฉันจะใช้กระจกช่วยในการวาดรูป ง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่มีใครเอาชนะฉันได้แน่นอน ก็ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว
Hmm.
เจนนิเฟอร์เป็นไงบ้าง ก็ไม่รู้สินะว่ากำลังทำอะไรอยู่แต่ฉันสนุกนะ ฉันด้วย อะไรนะ เธอใช้กระจกเหรอ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย แล้วเธอผลักฉันทำไมมิอา ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ขี้โกง จริงด้วย เธอต้องให้บทเรียนนางสักหน่อย นางจะได้ไม่ทำผิดกฎอีก เคท เธอทำให้เราไม่มีทางเลือก โทษที อย่านะ หยุด มีอาขอร้องล่ะ งานฉันเละไปหมดเลย
Oh my god.
ทำไมกัน ฉันพยายามหนักมากเลยนะ เธอจะได้ไม่ทำผิดกฎอีกไงล่ะ
Wait a minute. Hmm.
ดูเหมือนว่ามีอามั่นใจว่าเธอต้องชนะแน่ๆ ฉันไม่ชอบเลย นี่มีอาให้ฉันช่วยไหม ดูเหมือนว่างานของเธอยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยแก้มันเอง เกิดอะไรขึ้น เธอกำลังทำอะไรนะ แล้วฉันดูเป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม ขึ้นเป็นกองเลย ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมแล้ว เยี่ยมไปเลย เพราะเวลาได้หมดลงแล้ว เจ้าตัวน้อยอย่ามองทางนี้ ไม่มีอะไรน่ามองเลย งานของฉันเป็นไงคะ ยิ่งแย่ไปใหญ่ จริงเหรอ แต่เจนนิเฟอร์แก้ทุกอย่างให้แล้ว เธอหลอกฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ แต่ดูเหมือนมีตัวเลือกให้ไม่เยอะเท่าไหร่ เจนนิเฟอร์ชนะ งั้นไปหาเธอเลย เย้ ฉันทำได้ เจ้าขนปุยเป็นของฉัน มานี่เลย ฉันจะกอดแก ทำไมจู่ๆฉันอยากจาม ฉันจะจาม ดูเหมือนว่าเจนนิเฟอร์จะเป็นภูมิแพ้ ยิ่งดีเลย งั้นเราก็เอาเจ้าเหมียวไปนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ใช่ ไปพักก่อนสิ ว้าว ซอสเต็มไปหมดเลย เธอรู้แล้วใช่ไหมว่ากำลังจะวาดอะไร ถึงเวลาแสดงให้ดูว่าพวกเธอต้องทำอะไร อีปลาสดตัวเบ้อเร่อเลย ฉันว่าไม่มีใครอยากได้มันแน่ๆ งั้นก็พยายามให้มากขึ้นจะได้ไม่เป็นคนที่แย่ที่สุด และซอสก็คือสีของพวกเธอ โชคดีนะทุกคน ฉันพร้อมจะสู้แล้ว ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะมิอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจนนิเฟอร์ดูทางนี้ก่อนสิ เธอกำลังทิ้งขยะบนหน้าของฉัน โอ้โทษที ฉันไม่คิดมันจะเป็นแบบนี้ เกินไปแล้วนะ หวังว่าเธอจะไม่ทำอีก ถึงเวลาวาดรูปของฉันแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่าฮะ ซอสมะเขือเทศ ดูสดใสสุดๆ มันต้องออกมาสวยแน่นอน ฉันจะใช้มันนี่แหละ ฉันชอบสีเหลืองมากกว่า ฉันจะใช้มัน ดูสิว่ามันมีสีสันสดใสขนาดไหน แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ วาดรูปด้วยซอสเนี่ยสนุกมากเลย แย่จังที่มันหมดเร็วมาก คงต้องเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้ว มัสตาร์ด เยี่ยมเลย คนละเฉดสีกันแต่ฉันก็ชอบนะ และฉันจะใส่ซอสมะเขือเทศตรงกลาง สีเข้ากันสุดๆ ไม่มีใครมาบอกว่าแย่แน่นอน ว้าว มีอาว่าจะเสร็จแล้ว ใช่ ใกล้จะสมบูรณ์แล้วอีกนิดเดียว ดูเหมือนว่าฉันกำลังตามหลัง ฉันต้องใช้หัวคิดซะแล้ว อ๋อ นึกออกแล้ว ฉันจะวาดลงไปพร้อมๆกัน แถมยังประหยัดเวลาด้วย แต่กลิ่นหอมน่ากินจัง ทนไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยฉันต้องลองชิมนิดนึง อืม อร่อย หยุดไม่ได้แล้ว ฉันต้องการซอสเพิ่ม ฉันหยุดความหิวไม่ได้ เธอกำลังทำอะไรน่ะเจนนิเฟอร์ ตั้งสติหน่อย ไม่งั้นเธอจะไม่เหลือซอสให้วาดนะ เรียบร้อยฉันวาดเสร็จแล้ว โอ้ไม่นะ มันหล่นลงบนงานของฉันจังๆเลย สวยสุดๆ ฉันไม่อยากรบกวนพวกเธอนะ แต่มันหมดเวลาแล้ว ฉันลืมไปสนิท หมดเวลา หยุดได้ อร่อยโมไม่นะ ฉันยังไม่ได้วาดเลย ฉันทำอะไรลงไปนี่มันล้มเหลวสุดๆ มีอามีงานที่สวยมาก ฉันต้องแพ้แน่ๆ แต่มันยังไม่จบนะ โทษทีค่ะ พอดีซอสหกใส่งานน่ะ ตอนที่ไม่มีใครเห็น ฉันจะสลับภาพของพวกเราอย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าคนอื่นมีอะไรอีก นี่ปลาของหนู สวยใช่ไหม เถียงไม่ได้เลย แล้วปลาของหนูล่ะชอบไหม นี่มันกระดาษเปล่า เป็นไปไม่ได้ ฉันถูกเจนนิเฟอร์โกง เธอเปลี่ยนรูปของเรา มันพิสูจน์ไม่ได้สักหน่อย งั้นเธอต้องกินปลาแล้วล่ะมีอา กินให้อร่อยนะ ฉันไม่ชอบกลิ่นมันเลย เหม็นมาก เธอทำอะไรไม่ได้แล้ว เธอต้องกิน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว แล้วถ้าฉันเผามันล่ะ ฉันว่าแบบนี้จะกินได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ดูเหมือนว่าที่เผาใช้งานไม่ง่ายเท่าไหร่นะ ใช่เลยโทษทีนะเจนนิเฟอร์มันเป็นอุบัติเหตุ แต่เอาจริงๆ เธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ ช่างเถอะ ว้าว ปลามันดูน่ากินมากเลย ฉันคงไม่ปฏิเสธมันแน่ๆ ดูนี่สิ ว้าว ฉันก็อยากลอง สายไป เธอทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ปลาตัวนี้ อืม เนื้อเด้งดีจัง อร่อย มันยากที่จะจินตนาการ แต่บางครั้งความสามารถในการวาดรูปก็ส่งผลกับชีวิตเราจริงๆ แต่ก่อนอื่นฉันแนะนำให้พวกเธอไปฝึกฝนเยอะๆก่อนนะ โชคดีนะ